สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนกรกฎาคมเนาะเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนจะเริ่มอ่านขออนุญาตฝากคลิปก่อนเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง ซีรีส์ไตรมาสนะคะ ภาพรวมดีร้ายนะคะ ในช่วงไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ก็สามารถไปฟังกันได้ ก็ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็กดไปฟังกันเนาะ ส่วนใครฟังแล้วก็มา เดี๋ยวเรามา เริ่มฟังเรื่องของการงานกับการเงินกันดีกว่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ได้ทำการสับไพ่หยิบไพ่รอชาวลัคนาราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วนะ ไพ่ตรงหน้าจะเป็นไพ่การงานก่อนนะคะ ส่วนการเงินเดี๋ยวเราจะมาหงายกันทีหลังนะ โอเคค่ะ ไพ่การงานในเดือนกรกฎาคมนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็มี High Priestess ค่ะ สิบไม้ เจ็ดไม้ หกดาบ The World นะคะ สามดาบ เด็กไม้ ห้าดาบ สี่ไม้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ Magician ค่ะ เราจะเริ่มกันที่งานประจำก่อนเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมคนที่ทำงานประจำนะคะ มี สถานการณ์อะไรบ้างค่ะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างเครียดค่ะ ชาวสิงห์เนี่ยแบก ภาระหลายอย่างนะคะ แล้วก็ มองว่ามันเป็นการแบกที่แบกเอาไว้แบบคนเดียวเลยอะ ไม่ ไม่ ไม่มีใคร อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครช่วยเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้เหนื่อยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าพลังงานมันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย เป็นเดือนที่มีสถานการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นกับเราแล้วมันรู้สึกว่าไม่แฟร์ เช่นแบบทำงานเกินหน้าที่นะคะ แบบไม่ใช่งานเราอะแต่เราก็ต้องทำ ไม่ใช่หน้าที่เรา แต่เราก็ต้องทำอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือทำแล้วทุ่มเทกับมันมากๆนะ บางคนเนี่ย ทุ่มเทให้งานตัวเองแบบ มากๆ อยากให้มันแบบประสบความสำเร็จหรือว่าออกมาดีอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ไม่มีใครมองเห็นคุณค่า ในตัวเราหรือว่าไม่มีใครมองเห็นผลงานความตั้งใจความทุ่มเทของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบ อ๋อที่พี่หมอเห็นก็คือ มันมีมันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะถูกคนอื่น เหมือนแบบ เอาหน้าเอาหน้าแทนเราทั้งๆที่งานเนี่ยเราเป็นคนทำงานเนี่ยเราเป็นคนทุ่มเทแต่ว่ามันมีคนอื่นเนี่ยมาแบบ เออ เอา เอาหน้าไปแทนเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าใจความหมายคำนี้นะคะ เออ เดือนนี้มันก็เลยให้พลังงานความรู้สึกเหนื่อยค่อนข้างเยอะ เครียดค่อนข้างเยอะค่ะ ในส่วนของการเลื่อนขั้นเนี่ย ถ้าใครกำลังคาดหวังนะ ยิ่งเพราะมันเห็น part ของคนที่มีความทุ่มเทเยอะมากๆ มันดูออกเลยว่าสิ่งหลายๆคนเนี่ยมีความแบบ คาดหวังว่าการที่เราแบบทำแบบนี้เนี่ย มันจะต้องส่งผลให้เกิดความก้าวหน้า บางคนก็คาดหวังเรื่องตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่ามันยังไม่เห็นนะ เออ มันยังไม่เห็น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะทุกคน ถ้าใครที่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเรามุ่งมั่นกับงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะต้องเกิดความก้าวหน้าขึ้น อันนี้คือ บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีโอกาส แต่ว่าไม่ใช่ในเดือนนี้ละกันเนาะ อันนี้เราอ่านไพ่เดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่เราพยายามทุ่มเททั้งหมดในเดือนนี้ มันก็ไม่ได้สูญเปล่าไปซะทีเดียว แต่มันค่อนข้างที่จะ กินพลังงานอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมากๆในช่วงเดือนนี้ เพราะว่ามันไม่เห็นผลทันทีในเดือนนี้ แล้วเราทำเยอะมากๆจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็มีแนวโน้มค่ะที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่นะคะมีการโยกย้ายถ้าใครทำงานเป็นทีมอ่ะพี่หมอมองว่ามันมีการแบบ ย้ายทีมอ่ะมันเป็นการย้ายชั่วคราวก็เลยไม่ได้พูดถึงเกณฑ์การโยกย้ายขนาดนั้นนะคะแต่มองว่าเดือนนี้มันมีการแบบขยับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นการขยับการเปลี่ยนแปลงการ โยกย้ายแค่เชือกชั่วคราวนะคะ ข้อดีของสถานการณ์นี้คือเราเหนื่อยจริงค่ะแต่มันจะทำเอาเป็นว่าของเดือนนี้เลยดีกว่านะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเหนื่อยจริงแต่ว่ามันทำให้สิงห์เนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้จากไอเหตุการณ์เหล่านี้แหละ นะมันจะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นนะคะจะบอกเลยว่าพลังงานในเดือนนี้หลายๆคนน่ะที่ทำงานประจำมีความคิดอยากออกจากงานอย่างที่บอกว่ามันเหนื่อยมากๆแล้วมันมองไม่เห็นความก้าวหน้าเลยอะไรเงี้ยในในช่วงเดือนนี้เนาะทุกคนจะรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ไพ่เขาเตือนมาเลยนะคะว่าควรที่จะอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจลาออกตอนนี้นะคะ ถ้าตัดสินใจลาออกในเดือนนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่เว้นซะแต่ว่าเว้นนะเว้นซะเว้นซะแต่ว่าคุณเนี่ย มีงานเดิม อ่าไม่ใช่ขออภัยค่ะมีงานใหม่รออยู่แล้วอย่างเงี้ยบางคนแบบได้งานตั้งแต่เดือนก่อนแล้วรู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้เราจะต้องแบบว่า เอ่อไปทำงานที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ย้ายแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครอ่ะยังไม่มีงานรองรับอ่ะไม่ควรออกไม่ควรออกจากงานเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็คือ energy ของ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ทำงานประจำนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็สรุปแบบสั้นๆง่ายๆ คือเดือนนี้มันจะเหนื่อย แล้วก็ทำอะไรไปเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผล ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์อะที่มันเป็นตามที่เราคิดหรือว่า เอ่อได้ผลตอบรับกลับมาไม่ดีเท่าที่เราคาดหวังค่ะ ก็ไม่เป็นไรอะทุ่มเทไปทำหน้าที่ตัวเองไปแล้วก็โฟกัสไปเดือนนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ต่อมาสำหรับสายฟรีแลนซ์ค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ย อืม ถ้าอยากจะรอดหรือว่าอยากจะให้งานออกมาดี ไพ่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องงัดทุกทักษะออกมาใช้ นะคะ ต้องงัดทุกๆอย่างออกมาใช้เลย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโปรเจกต์หรือมีงานเนี่ยเข้ามาจากลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าเดิมๆที่เราแบบ หรือแบบ partner หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยร่วมงานกันเงี้ยค่ะ เคยจ้างงานกันอะไรเงี้ย เดือนนี้ก็จะมี feel ของการที่พวกเขากลับมา ถ้าพวกเขาไม่กลับมาเนี่ย ก็จะเป็นพวกเขานะ ลูกค้าเดิมๆ partner เก่าๆ ผู้ว่าจ้างเดิมๆเนี่ย เป็นการเอาเราเนี่ยไปบอกคนอื่นนะ เป็นการแบบบอกปากต่อปาก ก็คือจะได้มาจากทางเขาอยู่ดีนะคะ มีโอกาสแบบนี้ แต่จะบอกว่างานในเดือนนี้ มองว่ามันไม่ได้เยอะแต่มันเป็นงานที่ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องใช้ฝีมือหรือว่าได้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ใครที่ทำพวกแนวแบบ คอนเทนต์อ่ะอ่ะพวกออนไลน์งานออนไลน์คอนเทนต์นะคะ พวก creator อะไรเงี้ย ก็ ช่วงกลางเดือนนะ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ปังมากๆกับการที่จะ ทำอะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางคนเนี่ย อ่าเพิ่งคิดอยากทำอ่าอยากลองทำเป็นทำเป็นงานเสริม บางคนไม่คิดถึงแบบตัวเงินหรอก แต่แค่แบบอยากลองทำอะไรเงี้ย จะบอกว่าช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะเหมาะกับการเริ่มนะคะ ที่จะทำนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์สาย อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต้องระวังให้มากที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมมองว่ามันเป็นเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของสัญญาที่มีความแบบไม่ค่อยเป็นธรรมนะคะ ก็พยายาม พิจารณาข้อสัญญาต่างๆให้ดีดูเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีมีแบบ feel เหมือนโดนกดราคาทำเยอะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สายอิสระฟรีแลนซ์จะเจอบ่อยในช่วงเดือนกรกฎาคมเนาะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นพวกธุรกิจนะ ธุรกิจส่วนตัว กิจเจ้าของกิจการนะคะ พ่อค้าแม่ค้านักลงทุนแล้วกันนะ อาชีพที่แบบว่า มีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวนิดนึงนะคะ มีพวกเงินหมุนเวียนอะไรเงี้ยนะ เข้ามาเกี่ยวเนี่ย เดือนนี้ก็จะมีความเครียดค่ะ ในเรื่องของทีมงานคนรอบตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า งานของคุณคืออะไร อ่า ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็แน่นอนนะคะ ลูก ลูกน้องบริวารนะ หรือ partner หุ้นส่วนนะคะ เข้ามาแล้วมันแบบปวดหัวมีเรื่องให้เราต้องเครียดนะคะ หรือไม่ก็เขาอ่ะไม่ค่อยช่วยเรา เอาเปรียบนะ อันนี้เจอแน่ แทบจะทุก ทุกทุก part ที่เป็นสิงห์ ก็จะเจอข้อนี้ได้เยอะนะคะ แบบโดนเอาเปรียบ ทำเหมือนเราทำคนเดียวเป็นหุ้นกันแต่เราทำของเราอยู่คนเดียว แต่เงินได้เท่ากันนะ เห็นปะ เขาเรียกว่าถูกเอาเปรียบนะคะ ให้ระวัง แล้วก็ระวังเรื่องของความคิดเห็นค่ะ มีไพ่ที่พูดถึงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ มีบางคนเป็นเราหรือเขาก็ได้ มีความแบบไม่พูดทุกอย่างออกไปให้หมด ไม่ได้บอกว่าโกหกนะคะ แต่เหมือนแบบ การร่วมงานกัน การจะมาเป็น partner การจะมาเป็นหุ้นส่วนกันน่ะ พี่หมอรู้สึกว่ามันจะต้องไว้ใจแล้วก็กล้าที่จะพูด ออกไปในทุกๆเรื่อง แต่ว่า ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มองว่าไม่ชาวสิงห์เองอ่ะ ก็ partner เราเนี่ยจะมีความแบบ ไม่อยากคุยไม่อยากสื่อสาร คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะแหละ มันก็เลยแบบเอ้ยไม่คุยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันไม่ค่อยดีค่ะ มันมันควรที่จะคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ในแง่ของพวกลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่ามันยังมันยังโอเคอยู่นะ เออ ถ้าไม่ไม่ถ้ามองไปที่ตัวลูกค้า คนที่จะมาใช้บริการเราอ่ะ กิจการเราอะไรอย่างเงี้ย มาซื้อของเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังดีอยู่นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงการลงทุนนะ ถ้าจะลงทุนเพิ่มอะไรในเดือนนี้ จะขยับจะขยายอะไรในเดือนนี้เนี่ย จริงๆไพ่ไม่ได้ห้าม แต่ว่าเขาเตือนแค่ว่าถ้าจะทำ อะไรแบบเนี้ย คือจะลงทุนเพิ่ม จะขยับขยายอะไรเพิ่ม อยากจะให้เราอะศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดีก่อน แล้วก็ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ให้จัดการแบบ ให้จัดการให้มันเป็นแบบ ระบบก่อนอะเออ เหมือนแบบให้ไปจัดการระบบหลังบ้านก่อนในความรู้สึกนะคะ แล้วค่อย แล้วถ้าเรามั่นใจแล้วค่อยลงทุนเพิ่ม ค่อยขยายเพิ่ม เพราะมองว่ามันมีปัญหาเรื่องคนเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยในเดือนนี้ไง เราอะคำว่าจัดการระบบหลังบ้านก็ง่ายๆ ถ้าเรามีหุ้นส่วน เราอยากเปิดสาขาเพิ่มอะเรามีกิจการหนึ่งเนาะ เรามีอยู่สองสาขา ตอนนี้เราอยากขยายสาขาเพิ่มในเดือนนี้ คุณก็ต้องไปจัดการหลังบ้าน หมายความว่าไง ไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อน เห็นปะ อย่างเงี้ย หรืออะบางทีก็ต้องไปเคลียร์กับลูกน้องอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันมองเป็น part นั้นนะคะ ไปเคลียร์ไปเคลียร์ตรงเนี้ยให้ดีก่อน วางระบบให้ดีก่อน เราค่อยลงทุนเพิ่ม ค่อยขยับขยายเพิ่ม เขาไม่ได้ห้ามนะ แต่อยากให้เราอะ ทำขั้นตอนเนี้ย <laughs> ให้มันดีก่อน แค่นั้นเลยนะคะ ต่อมา อ่ะ part สุดท้ายนะคะสำหรับชาวสิงห์ในเรื่องการงานก็เป็นคนที่กำลังตกงาน คนที่กำลังมองหางานนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ ถ้าเป็นแบบที่เพิ่งตกงานมาเลย เพิ่งตกมาเลยเดือนที่แล้ว เพิ่งออกจากงาน เพิ่งอยู่บ้านว่างๆอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ เดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนที่ เอ่อ คุณจะออกไปมองหางานใหม่ขนาดนั้น เออ พี่หมอมองว่ายังนะคะ หรือถ้าไปหาเนี่ยก็ไม่ได้แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ ไม่ได้รู้สึกแบบอยากหา มันหาเพราะความจำเป็น เออ หาเพราะเรื่องเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้มันจะแปลยังไงได้ คือเอางี้ขอแยกเป็นสอง part เฉพาะกรณีของคนที่เพิ่งตกงานมานะ ถ้าคนนั้นน่ะ ไม่อยากหา หาเพราะความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้มันก็จะได้งานอยู่นะ แต่กับอีกแบบนึงคือไม่อยากหาเราไม่หาเลย อันเนี้ยเดือนนี้ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น คือมันมีแค่สองแบบนี้เลยสำหรับคนที่เพิ่งตกงานนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงโอกาสเลยอะว่าได้งานไหมอะไรเงี้ยอะไม่โฟกัสละกันว่าเพิ่งตกหรือไม่เพิ่งตก ก็จะบอกว่าในเดือนนี้มันมีหนึ่งไม้ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็คือมีโอกาสนะคะ มีโอกาสของการที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ได้งานใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มีข่าวดีเล็กๆ มีคนแนะนำงานมานะ มีคนแบบ คนรู้จักใกล้ๆตัวแนะนำให้ก็ได้นะ แล้วก็ พี่หมอเห็นการสื่อสารขึ้นเยอะค่ะ ก็มีเกณฑ์แบบถูกเรียกไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะนะ ประมาณนี้ เพียงแต่ว่างานที่เข้ามาในเดือนนี้ค่ะ ยังไม่ใช่งานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งเป้าเอาไว้ มีเงื่อนไขบางประการที่พอเราแบบ จะรับอะมันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ตรงกับใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นโอกาสที่รับไปก่อนได้ ถ้าใครรู้สึกว่ามันสถานการณ์ชีวิตหนูมันบีบ หนูไม่ทำงานไม่ได้ค่ะ อ่ะไม่มีเงินใช้อะไรเงี้ย ก็คือมันรับได้นะคะ มันเอา มันทำไปก่อนได้นะคะ แต่ว่ามองว่า อืม มันเป็นโอกาสที่ดีแหละ เพียงแต่ว่ามัน มันไม่ใช่งานที่เราอยากได้ขนาดนั้น แค่นั้นเอง แต่จะบอกว่าในระยะยาวพัฒนาต่อได้ค่ะเออ ไองานที่จะเข้ามาในเดือนนี้มีความก้าวหน้าในระยะยาวนะ เพราะฉะนั้นลองไปตัดสินใจเอาว่าโอเคเงื่อนไขบางเงื่อนไขไม่ตรงกับที่เราคิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ในอนาคตที่เนี่ยมีความมั่นคงนะ เป็นองค์กรที่รู้สึกว่ามันต่อยอดไปได้อีกนะ อ่ะ คุณจะรับไหม แค่นั้นเองนะคะ แต่เป็นว่าใครตกงานอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ สรุปภาพรวมการงานแบบสั้นๆอีกสักนิดนึงแบบรวมทุก part เลยก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างท้าทายชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนรู้สึกเหนื่อย เดือนนี้เป็นเดือนที่ใช้พลังงานเยอะมากๆนะคะ ใช้ความทุ่มเทมากๆ เหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระต่างๆ ต้องอยู่ในสภาวะของความอดทน พูดเยอะก็ไม่ได้นะ พูดออกไปก็มีปัญหานะ แทบทุกแทบทุกทุก part เลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ มันเป็นเดือนที่เราจะต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันข้อดีก็มีค่ะ มันเป็นเดือนที่ทำให้เราเก่งขึ้น ได้ได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะเราก็โฟกัสเรื่องดีไปนะคะ ในแง่ของความก้าวหน้าหรือความคาดหวังอาจจะยังไม่ได้เข้ามาในเดือนนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในเดือนนี้ เดี๋ยวมันจะไปส่งผลต่อคุณในระยะยาวนะคะ เอาละค่ะจบการงานนะไปกันเร็วๆบางคนไม่ค่อยชอบฟังคลิปยาวๆนะพี่หมอก็เรื่อยเปื่อย เรามาดูการงานโอ้ขออภัยการเงินนะคะการเงินขออภัยค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะได้ไพ่อะไรบ้าง Strength ค่ะ คิงไม้ เก้าเหรียญ คิงดาบ อัศวินถ้วย The World สี่ถ้วย Death สามดาบแล้วก็ Queen เหรียญ โอเค การเงินนะคะ มาโฟกัสรายรับก่อนนะรายรับถือว่ารายได้หลักเนี่ยมันก็ยังเข้าปกติยังอยู่ยังไม่หายไปไหนนะคะแต่ว่าจะต้องอ่ะ ต้องแบบอ่ะถ้าเกิดเป็นงานประจำเราเห็นภาพไปแล้วว่าเดือนนี้มันต้องเหนื่อยกว่าจะเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยกว่าจะแบบได้ตังค์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าพูดถึงพวกอาชีพอิสระอื่นๆอ่ะ นักธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ามันเป็นเดือนที่เราจะรู้สึกว่าเราต้องใช้ความอดทนกับการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าช้านะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าช้าแต่ว่ามันก็เข้าอ่าถ้ามีความรู้สึกว่าอยากจะรู้อะว่าเออเราจะทำยอดได้ไหมยอดมันจะปังไหมอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่ามันมันมาเรื่อยๆนะคะเงินมันเข้ามาเรื่อยๆแหละมันยังเข้ามาไม่หายไปไหนเลยแต่ว่า มันดูแบบใช้พลังเยอะในการหาเงินนะแต่ก็มีรายได้เข้ามา รายได้จากทางอื่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะคะในช่วงเดือนนี้มองว่า อ่ะอย่างงานประจำถ้ามีงานเสริมก็ยังทำเงินให้เราได้นะคะหรือ อ่ามีเงินจากโปรเจกต์เก่าๆกลับมาด้วยค่ะนะเงินที่แบบ feel แบบว่าเขายังจ่ายไม่ครบอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็สามารถที่จะปิดจบได้นะคะ แล้วก็ ใครที่ทำงานออนไลน์นะเห็นไหม มันเด่นมาตั้งแต่เรื่องการงานแล้วพอมาใน part การเงินเนี่ยมันก็ขึ้นนะคะ งานออนไลน์ที่ใช้ สื่อโซเชียลต่างๆนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ ในเดือนนี้ทำเงินได้ค่อนข้างดีอ่ะอันนี้คือ part รายรับนะคะ อ๋อแล้วถ้าเป็นพวกอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยพี่หมอมองว่าหลายๆคนมีเกณฑ์ได้ดีลกับลูกค้าต่างชาติด้วยนะอ่ามีเกณฑ์นะคะทีนี้มาดูรายจ่ายค่ะรายจ่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์ รายรับเราโอเคละเรารู้แล้วว่าอ่ะมีเงินเข้ามาและไอ้เงินที่เข้ามาหมดไปกับอะไรบ้างนะคะ เดือนนี้มีรายจ่ายที่คุมไม่ได้เช่น ค่ารักษาตัวเองเนี่ยแหละสุขภาพนะคะ เงิน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าค่าซ่อมบำรุงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ของใช้จำเป็นต่างๆในบ้านนะคะ รวมถึงการซื้อของที่เป็นของจำเป็นด้วย ไม่ต้องซ่อมแต่คือต้องซื้อเลยอย่างเงี้ย ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ แล้วคุมไม่ได้หมายความว่าไง คือมันเป็นรายจ่ายใหญ่ที่เลี่ยงการจ่ายไม่ได้ มันเข้ามาแบบ มัน มัน มันจะว่านอกแพลนก็ได้ค่ะ ไม่ได้อยู่ในแผนแต่แรก แบบเดือนนี้ไม่ได้คิด ถามว่าเรารู้ไหมว่าเอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องเสียเงินจำนวนนี้ มันมีความคิดนั้นอยู่บ้าง แต่แค่ไม่ได้แบบวางว่าจะต้องเกิดขึ้นในเดือนนี้ เผอิญว่ามันมาเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินให้กับคนในครอบครัว อันนี้ก็คล้ายกัน มองว่าปฏิเสธเขาไม่ได้ ปฏิเสธเขาไม่ได้ คือเป็นเรื่องแบบเดือดร้อน หรือเป็นเรื่องที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีก็เป็นคนที่อยู่ในอานัตเรา เป็นคนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรา เราต้องจ่ายเงินให้เขานะคะ ลูกหลาน หรือเป็นคนที่เราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ เลี่ยงไม่ได้นะ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องสุขภาพก็ได้ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องแนวแบบว่า เขาเดือดร้อนมา เราต้องช่วย <laughs> อันนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ใช้เงินแบบช้อปปิ้งก็เยอะค่ะ เนาะ ซื้อของแก้เครียดนะ ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขให้ตัวเอง เติมไฟให้ตัวเองอย่างเงี้ย เดือนนี้ก็มีเยอะ หมดไปกับอะไรแบบนี้เยอะนะคะ ก็บริหารดีๆ ถามว่ารายจ่ายเนี่ยเยอะขนาดนี้เนี่ย ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือยัง ด้วยความที่ไพ่จบค่อนข้างสวย ในไพ่การเงินเป็นควีนเหรียญ ก็มองว่ายังพอแบบจัดการได้อยู่นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังจัดการได้อยู่ แต่ว่าเวลาต้องจ่ายมันแอบเครียดค่ะ เวลาเห็นรายจ่ายอ่ะมันจะเครียดนะคะ แต่ แต่ก็โอเคยังประคองตัวเองไปได้ ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ในส่วนของโชคลาภ อ่ะ หลายคนอยากรู้นะคะ มันไม่มีโชคในลักษณะของการถูกหวยรวยเบอร์เลย ไม่มีเลยในไพ่พี่หมอเนี่ย แต่ว่ามันมีโชคจากแบบ การได้คนมา support แบบเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะ เออ มันมีเกณฑ์แบบนี้แทนนะคะ แบบแฟนเปย์ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน support เราไม่ได้คาดหวังเขาให้มาเป็นเงินทำนองนี้ ได้มาแบบฟลุกๆ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นจำนวนเยอะมากนะคะ แต่ก็พอให้เราชื่นใจ หรืออย่างโชคแบบนี้ก็ได้ เป็น อ่ะ บางทีค้าขายหรือว่า อ่ะ ทำธุรกิจเนี่ย ก็มีเงินเข้ามาแบบงงๆอ่ะ แบบว่าไม่คิดว่าจะได้เงินก้อนนี้ ไม่คิดว่าเขาจะอุดหนุนเรา ไม่คิดว่าจะได้ลูกค้าคนนี้ เป็นเชิงนี้มากกว่า ขายคนอื่นแทบตาย ขาย ขายแบบยากมากอ่ะ ไปมัวแต่โฟกัสคนอื่นอยู่ๆคนนี้เดินมาซื้อของเราเลย อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นโชคแนวๆเนี้ย ถือว่าเป็นโชคนะ ถ้าคนไม่มีโชคอ่ะ เราขายใครก็ไม่มีใครเอา อันนี้ถือว่าเป็นโชคนะ หรือเราอยู่เฉยๆ หรือว่าเราไปขอใคร ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีทางได้ แต่อันเนี้ยเราอยู่เฉยๆ เขาก็เปย์มาให้ เออ เขาก็ให้เรามาเองประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้หลายๆคนมีเกณฑ์ของการแบบว่าวางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถรวมถึงมันมีพวกแนวแบบรีไฟแนนซ์ด้วยที่พี่หมอเห็นนะเหมือนคิดคิดอยู่รีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถแบบเหมือนทำ เหมือนแบบว่าอยากจะเปลี่ยนสัญญาเงินกู้อ่ะเออประมาณเนี้ยถ้าถามว่าแล้วจะทำได้สำเร็จไหมคือมันจะยังอยู่ในช่วงของการวางแผนค่ะถ้าจะเริ่มทำในเดือนนี้ ไม่แนะนำเพราะมันมีจังหวะชะงักที่เห็นในไพ่นะคะก็ มองว่าถ้าจะทำจริงๆอ่ะให้รอช่วงหลังกลางเดือนไป แล้วค่อยทำนะคะแต่ว่าผลที่เราจะได้อ่ะคิดว่ามันจะไปอยู่ในช่วงปลายแบบปลายจริงๆไปจนถึงช่วงต้นเดือนหน้าเลยนะ เออหมายถึงว่าทำไปแล้วจะผ่านไหมอะไรเงี้ยบางคนก็อยากรู้ก็คือมันมีเกณฑ์ผ่านแหละแต่ว่าต้องต้องรอหน่อยนึงนะคะประมาณนี้ สรุปการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่มีจังหวะ ดีๆอยู่นะแต่ก็ต้องไม่ใช่จังหวะสิใช้คำว่ารายรับที่มันยังโอเคอยู่อืม แล้วก็มีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย บริหารดีนะบริหารดีจัดการดีนะคะหมายถึงบริหารการเงินดีจัดการการเงินดีเนี่ย ไม่ประมาทในการใช้จ่ายยังไงก็เอาตัวรอดในเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนมันไม่ได้เดือดร้อนมากอะแต่ว่าเวลาจ่ายอะพี่หมอแค่แอบเห็นความเป็นไพ่สามดาบความเป็นไพ่คิงดาบมันมันมีความเครียด แค่นั้นเองนะคะมันมีความแบบซีเรียสอะเวลาเราจะจ่ายอะไรออกไปแต่ละยอดนะคะก็นั่นแหละค่ะมีมีบ้างแรงกดดัน เวลาเรามองเอ้ยรายจ่ายตัวนี้มาอีกแล้วอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดทำให้เรารู้สึก ช็อตอ่ะไม่ถ้าใครรอคำนี้คือมันไม่ช็อตค่ะไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือการงานและก็การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะก็ก่อนไปก็เหมือนเดิมค่ะใครยังไม่ได้ฟัง <laughs> ใครยังไม่ได้ฟังซีรีส์ไตรมาสไปฟังกันนะคะแล้วก็หลังจากมีคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอฟังความรักความสัมพันธ์สุขภาพเหมือนเดิมเนาะของเดือนกรกฎาคมสุดท้ายก็ขอบคุณแล้วกันนะคะขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามานั่งฟังอยู่เป็นเพื่อนกัน กด like กดแชร์กดติดตามกันนะคะ หากในคลิปเนี่ยมีเนื้อหาหรือว่ามีคำพูดหรือว่ามีวิธีการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ที่ฟังแล้วรู้สึกแบบไม่สบายใจหรือมัน ไม่ถูกจริตอ่ะก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะจะพยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะชาวสิงห์สวัสดีค่ะ